ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนเกิดปีระกา พยากรณ์ดวงประจำปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการพิสูจน์ตัวเอง และโอกาสแห่งความสำเร็จสำหรับคนเกิดปีระกา คุณมีศักยภาพในการก้าวไปข้างหน้า แต่ต้องอาศัยความอดทน และการตัดสินใจที่ชัดเจน พลังงานหลักของปีปีนี้เน้นเรื่อง การพัฒนาตัวเอง ความมุ่งมั่น และการสร้างอนาคตที่มั่นคง เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ และก้าวสู่จุดสูงสุด อุปสรรคสำคัญอาจมีความกดดันจากหน้าที่การงาน หรือความคาดหวังที่สูงขึ้น ต้องจัดการกับอารมณ์ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับการแข่งขัน พลังงานลบที่อาจเกิดขึ้นความเครียดจากความกดดัน หรือการต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด ควรใช้สติ และไม่ด่วนตัดสินใจ เดือนที่ควรระวังเป็นพิเศษกุมภาพันธ์ พฤษภาคม กันยายน พฤศจิกายน อาจมีเหตุการณ์สำคัญที่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ พลังงานบวกที่ช่วยเสริมดวงการมุ่งมั่น และวางแผนระยะยาว จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรค และทำให้ปีนี้เป็นปีที่สำเร็จอย่างแท้จริง เคล็ดลับเสริมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และโฟกัสไปที่สิ่งที่ต้องการ หลีกเลี่ยงการมีปัญหากับคนรอบข้าง และใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือช่วยเหลือเด็ก และเยาวชน ไหว้ขอพรจากองค์พระพรหม หรือเทพแห่งปัญญา และโชคลาภ พัฒนาทักษะใหม่ๆเพื่อเพิ่มโอกาสทางอาชีพ สรุปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนเกิดปีระกา เป็นปีที่ต้องใช้ความพยายาม และการวางแผนอย่างรอบคอบ หากสามารถควบคุมอารมณ์ และตัดสินใจอย่างมีสติ คุณจะสามารถสร้างเส้นทางความสำเร็จที่มั่นคง และยั่งยืน